ตักอยู่กันที่คลองถมปากช่องนะคะแต่วันนี้ตักจะพามาดูร้านข้าวเหนียวห่อที่ งงมากเป็นข้าวเหนียวแบบธรรมดานะคะแต่ว่าลูกค้าต่อแถวแบบเนี้ย งงมากเลยค่ะคือมาเจอที่คลองถมปากช่องนะคะมีวันเสาร์นะคะตลาดที่นี่ ก็จะมีเป็นข้าวเหนียวเนี่ยจะเป็นข้าวเหนียวสีขาวนะแล้วก็จะมีเป็น ข้าวต้มมัดแล้วก็จะมีเป็นเนี่ย ข้าวเหนียวดำนะคุณผู้ชมแต่ว่าแม่เขาเนี่ยจะห่อแบบ ห่อละ10 บาทคือ ให้เยอะแล้วก็ให้แบบให้มะพร้าวด้วยอะคุณผู้ชมเออแบบเพิ่งเห็นที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นแนวแบบนี้เนาะเป็นห่อละ10 บาท ตลาดที่นี่เขาก็จะมีวันเสาร์นะคะมีวันเสาร์1วันเนาะเป็นคลองถมปากช่องเนาะ แม่เริ่มเปิดร้านกี่โมงนะคะเนี่ยเริ่มขายกี่โมงนะ
แม่จะมาถึงตอนไหนก็มา
ไม่น่าจะช่วงบ่ายสอง
บ่าย 2โดยประมาณค่ะ ขายถึง6 โมงไหมคะเนี่ย
ก็แล้วแต่ของหมด
ไม่มั่นใจบางที่ก็หมดเดี๋ยวบางที่ก็ถึง
โอ้
เดี๋ยวนี้ทำเพิ่มแต่ก่อนไม่ได้
โ
ทำ
ทำ
ห
เพิ่มไง
ไม่ถึง6 โมงคุณผู้ชมงงมาก
สี่
พี่บีไม่เอาไง
กินไม่เป็น
เออ นี่แหละเอาหนูเอาแม่ของหนูเอง4 ห่อเอาอันนี้ด้วยแม่ <laughs> ด้วยกัน
มาด้วยกันเนี่ย
<laughs> นี่เออแบบนี้เลยคุณผู้ชมใครที่มาคลองถมปากช่องนะตั๊กก็ขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะใครที่อยากมาลองกินนะเป็นแบบข้าวเหนียวแบบ
บางไง
เนี้ยเออ
แล้วเราได้ยืนกินรอข้าวเหนียว
เออ เนี่ยแบบเนี้ยงงมากคือลูกค้าต่อแถวต่อคิวคือเยอะมากๆ
ชอบน้ำตาลมีค่ะน้ำตาล
ใครชอบหวานน้ำตาลก็มี
ใครชอบหวานก็โรยน้ำตาลได้เลย
น้ำตาลเนี่ยมันเปลืองหรอกชอบหวาน
<laughs> มะพร้าว นี่คุณผู้ชมน่ากินนะเนี่ยดูสิน่ากินมาก
ครับ
แต่ว่าร้านแม่เนี่ยเขาจะอยู่แบบ ถ้านับจากซอยก็น่าจะเป็นซอยแรกนะคุณผู้ชมซึ่งติดกับ อะไรสักอย่าง
ปลา สัตว์เลี้ยง
อ๋อสัตว์เลี้ยงนะคุณผู้ชม <laughs>
เครื่องใช้ไฟฟ้า
4 ห่อพ่อ แล้วก็พุทราพ่อรวมกันเลย
เก้า
9ของหนู100ไม่ต้องทอนค่ะพ่อ ไม่ต้องทอนติ๊บติ๊บติ๊บ
ลุย เอา
ติ๊บติ๊บแม่ติ๊บแม่ติ๊บแม่ครับขอบคุณครับจ้า
เอาห่อเดียว15 บาทเดียวดำ
เหนียวดำคุณผู้ชม นี่
มาเดียวเนี่ย
โอ้ยร้อนๆแบบนี้ค่ะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็เนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย คือลูกค้าต่อแถวแบบงงมากเลยคุณผู้ชมเนี่ยใครที่มาปากช่องก็ลองมาซื้อมากินดูนะคะเนี่ยร้านนี้เลยนะคะร้านแม่เขาจะเปิดประมาณบ่าย 2 โมงจนถึงประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคุณผู้ชมรีบมานะคะเพราะหมดไวมากค่ะ